ตัวแดงมีนะแดงกันนัวไม่มีดำแบบไม่เราก็บอกเลยพี่ พันเหนียพันข้อมูล เดี๋ยวว่า ก็เล่มีหน้าหนังเรียบร้อยมากเลย ผู้ชมที่ดีหนังเรียบร้อยมี ราคาดำดอนะดำดอดำดอดำดอพี่ วันนี้กูลานมีนะกูลานมีกูห้ากูหกมีนะกูลานมีกูห้ากูหกกูห้านี่โกดุกดังอัศวินสิ่งแกได้ลัวกิมจีปอโกแดง ลูกพญา นาคาลัวลูกแดงมูห้าบิกูญานี่เดี๋ยวมันกัน1,100,000บิ ส่วนกูยกนี่ โกโนดเป็ด ชนะใจรวยกุ้นทองมีนะ ขอบโกแดงงามเนื้อกำมันใหญ่ผืนพูนวิ กูยกนี่เดี๋ยวมันกัน2,200,000 บาทสมิ เมื่อแดงเมื่อแดง แดงดอนะแดงดอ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  แดงดอเวทนะแดงดอเวทแดงดอเวท ตามเมื่อกี้มาเลยกันนะมีนะเวลาก็จนบ้านเลยมีนะ14 นาทีบ้านมีนะ14 นาทีบ้านมี เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อแดงดอเจ็ดนะแดงดอเจ็ด ตอนไปกระบี่มีนะตอนไปกระบี่บึงไป บึงมาร่วมมั่งบีตอนไปกระบี่ ก้มไปเกียร์ไปไอ้ดำก้มมาไอ้ดำต่อไปดำต่อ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  เอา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  มือดำลามือดำลา เอาดำจะไปดำต่อไป มือดำลามีนะ อ๋อต่อไปต่อไป สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ไล่ไปนำดอลลาร์มีนะ ไอ้ดำบักไปดำบักไปดำบักไปดำดิมไป ไอ้ดำบักไปก้มไปกลับบังไปนะ ไอ้แดงขึ้นมา ก้มไปก้มไปจิ้มไปไอ้แดงทิมลามอีก ยาวเลยโคตรได้ โอ้ไม่โก้ไม่โก้ไม่ ดำก้มไปนะดำก้มไปดำก้ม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่เอาดำอยู่ไปไอ้แดงนี่เลยว่ารับในอยู่หน้ามี เอา พี่สวัสดีค่ะ พี่ เฮ้ยเฮ้ยแดงลังวิ่งวิ่งนะเอาดำได้ไม่เดียวแยกไปแดงแยกไปแดงไอ้แดงไปเองได้ดำยังโยยเลยมิก เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วมีนาดำรออยู่มือมีนาดำรออยู่มือดำรออยู่มือ เอา อันนี้ครับเต็มเลย วันไหน ตายเลยไหม เอา ออกเร็วออก ดำนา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 โกโนนควันใจวัยรุ่นว่าเสื้อเล็กมีนาเป็นควายชนะ ในเวลา17 นาทีมีนา17 นาที โรไม้นั่นก็นั่นโรไม้ก็ใส่กัน ก็โรจากกัน
กับเป็นไอ้เสื้อเล็กเป็นไฟชนะไอ้เสื้อตานะครับ แต่คู่นะว่าเจนก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ
รอว่าโกต่อไปลามิกนะรอว่าโกต่อไปมิก
กับป้ายแพ้เลยนะครับ กับประพันธ์ของไปนะครับ คู่แรกก่อนเวลา จนเป็นเพิ่มนะครับ
รอว่าโกต่อไปมีนาโกก่อนเวลาโกยเศร้ามีนาโกโนดล่างข้าว ปานเป็ดย้อนนำใจลวยปานบอกโกดกดัง
ก็จะเพื่อ เป็นกีฬาจุดโคที่บ้านหนองเป็นบ้านของแล้วก็ตีตัวเข้าสู่บ้านได้เลยนะครับ
จิลกิจ เทพนิมิตพิจิตใจลัวทันก้าววิกกูก่อนเวลากุยซ่องนี่เดี๋ยวมัน 110,000 บาทวิ่งนารองว่ากูต่อไปกูที่ซ่องเลย
ตอนนี้ว่าชนบ้านตอนไปแล้วหนึ่งคู่นะครับคู่ที่ คู่คน คู่คนเวลาคู่เองนะครับก็ชนบ้านตอนไปนะครับ
นี่ไม่ใช่เทพวิ่งนานี่ไม่ใช่เทพวิ่งนาใต้ต่อสดเดินวิ่งนาใต้ต่อสดวินีใต้ต่อสดอันต้องสนามวิ่งนาสนามไรใหญ่จังหวัดกระบี่แล้วก็สนามสมหวังบิกวันนี้สนามสมหวังวัวจังหวัด11กูมีนากูก่อนเวลาซ่องกู ในรายการก้าวกูมีนา วันนี้กูลานมีซ่องกูเลยกูย่านี่ดุกดังอัศวินใจเด็ดด้วยจิมจิปอบโกแดงลูกปยาหน้าข้าลว
มีทั้งหมด11 คู่ชนนะครับมีทั้งหมด 11 คู่ชน
ลูแดงงูฮามิ กูย่านี่เดี๋ยวบัน 1,100,000 บาทสิบิ
ต่อบ้านคนไปเรื่อยนะครับสำหรับคู่เด็ก
ส่วนกูยกนะมีนาโกโนดเป็ดชนะใจโดยกุ้นทองบอบโกแดงงามเนื้อกำมันยายเพิ่มพูน
ก่อนเวลา ก็ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ก่อนเวลาแล้วก็ในรายการอีก9คู่
กูยกนี่เดิมพันกัน 2,20,000 บาทสิบิ
นะครับสำหรับวันนี้มีวัวชนกันทั้งหมด 11คู่ชนตามใบรายการ
รอหัวกูต่อไปลามีนารอหัวกูต่อไปลา
นะครับ ชนจริงเดิมพันจริงตามโปรแกรมทุกคู่นะครับ แล้วก็สำหรับในรอบเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในรอบเดือนพฤศจิกาย นะครับตัดข้ามวันนะครับวันที่25 26 27นะครับก็มีชมกันทั้งหมดวันละ11คู่ชน
เงินเก็บมาอย่าง
นะครับก็ถือว่าโปรแกรมนี้แน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเราเดือน
ว่าอะไรมาแค่รถเครื่องมานะ
ไม่
พฤศจิกายน
ตอนแรกจะมาเครื่องถึงอ่ะฝนตก
สำหรับวันนี้โดยเฉพาะคู่เอกพิเศษในวันนี้นะครับชนกันถึง
พี่จุ๋มมาร่ม
เออมีจุ่มเยอะไปมาไง
1,820,000 บาท
พี่จุ๋มวันนี้เขา
นะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนอีกครั้งแฟนกีฬาชนโคที่อยู่ด้านนอกนะครับเดินทางมาถึงแล้วก็ตีตัวเข้าสู่ด้านใน
หยุด
นะครับวันนี้มีชมกันทั้งหมด11คู่ชนตามในรายการนะครับมีคู่ก่อนเวลา2คู่แล้วก็ในรายการอีก 9คู่นะครับ
ไม่ครับนี่ได้ต่อสดมิกนาได้ต่อสดนะมิกนาไม่มีการเทียบใดๆทั้งสิ้นมิกวันนี้สนามส้มว่างมิก
คู่แรกก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
จนหญิงเดิมพันหญิงคนนางกันหญิงมิก
แล้วก็คู่ต่อไปนะครับ คู่ที่2ก่อนเวลานะครับชนกัน 110,000 บาท
ชนหญิงเดิมพันหญิงนางกันหญิงมิกนาไม่ได้ใจเทียบไม่ได้ไรครับ
แล้วก็มีการชิงเสื้อสามารถจาก KBC พัทลุงด้วยนะครับ
ใต้ต่อสดมิกนาใต้ต่อสดวันนี้ ว่าดังมาตั้งวัน11กูมิก กูในรายการ9กูก่อนเวลา2กูมิกกูก่อนเวลากู1จบไปแล้วเหลืออีก1กูมิกนะ กล้องจริงครับนี่กล้องจริง ชนกันจริง เดิมพันจริง ห้าวจริง
เหนื่อยจริง
วันนี้มีซองสนามอีกนะ ซองสนามมีนาสนามไรใหญ่จังหวัดกระบี่กูลานก็มีวันนี้กูลานของสนามสมหวังมีนากูลานมีซองกูเลยมี
คู่ต่อไปนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่2ก่อนเวลานะครับ โคโดดกันเข้าปานเพชรยอดนำใจหรือว่าปาน
แต่ว่าสุโกไทยไม่ได้ใต้มีนาสุโกไทยไม่ได้ใต้
ไก่คู่เส้นยุทธนะครับกับโคดูดัง เกียรติกิจเอกวิทย์อิสิทธิ์เชยหรือว่าไอ้ตันกลางนะครับกองหนองปูป้าทางกุศลจำกัดจางแก้วต้านจุฬานะครับ การจะชนเป็นคู่ที่2ก่อนเวลานะครับตามรอบแรก นำโคลงสู่สนามได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นซึ่งโคที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็ตีตัวเข้าสู่ภายในได้เลย นะครับก็ยังมีให้ชมกันอีก10 คู่ชนนะครับรวมถึงคู่ก่อนเวลาที่กำลังจะลงสู่สนามเป็นคู่ต่อไปนะครับแล้วก็ในรายการที่9คู่นะครับ
รอกูต่อไปลามินารอว่ากูต่อไปมิ
ก็ต้องเน้นย้ำนะครับก็เมื่อที่ได้ทราบกันนะครับโดยเฉพาะคู่พิเศษในวันนี้นะครับคู่เอกพิเศษประจำวันของวันนี้ชนกันถึง1,820,000 บาท นะครับ ก็วันนี้แล้วพื้นที่ในจังหวัดพัทลุงนะครับก็มีฝนตกหนักนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับการเดินทางมาของแฟนกีฬาชนโคก็อาจจะ ขรุขระไปนิดนะครับวันนี้แต่ว่าอาจจะไม่ไกลพอนักนะครับสำหรับแฟนชนโคที่ต้องการที่จะเดินทางมาชม ในวันนี้นะครับ กับคู่ต่อไปนะครับ โคโดดกันข้าว ปานเพชรยอดลำเชยหรือว่าปานไก่คู่เส้นยุทธกับลูกตาลกีรกิจเอกวิทย์อิสิทธิ์เชยหรือว่าตันปาก กองหนองปูป้าผู้พ้นจำกัดจางเกลต้านจุฬานะครับตามรอบแนวนำโคลงสู่สนามเลยครับ กับว่าโคเวลาโคที่สองนะครับตามพร้อมแล้วนำโคลงสู่สนามเลยนะครับ โคโดดล้านข้าวปานเพชรยศนำชัยหรือว่าจาน กับโคดุดังธีรกิจ เทพนิมิตพิชิตชัยหรือว่าจานกลางนะครับ110,000 บาทนำโคลงสู่สนามเลยครับ แล้วก็แฟนกีฬาชนโคนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็คือตัวต่อสู้ต่อไว้ได้เลยนะครับก็ยังมีให้ชมกัน
ไปซื้อข้าวไหม
เอาไหม
อีก 10 หนึ่งชุดนะครับหลังจากนี้นะครับ
ข้างหน้า
จนบ้านคนไปแล้วนุ่งผูนะ
หิวเหรอ
ฮะ
ครับผูเด็กบน
หิวแหละ
เออ
เวลา ตามไปดูเป็นเลยนะครับ
มึงกินข้าวเลยอ่ะ
มามีข้าวยำไก่แซ่บไก่แซ่บ ไก่ทอด แล้วก็ อะไรยังแค่นั้น
ตรงนี้นี่งั้น
เออลูก เต้นที่ขวา
ได้ไหม
ฮะ
ไม่เสีย
หนูก็ค่อยทำไมล่ะบ้านนี้
ยัง ได้ยัง
แต่น้ำอ้อยยังอะน้ำอ้อยแต่ว่า
ของเขากี่กล้อง
วันไอ้นวดมากกันนะเดียวใกล้น้ำอ้อย
เขาอะไรนะ
ใส่ยังไก่ตัวแล้วไก่ตัวมาก่อนไก่แซ่บมัน ได้ยังก้าวออกก้าวมา อะไรก็ได้ก้าว ก้าวก็ใกล้ใกล้ต้มใกล้เจียวหรือก้าวยังไก่แซ่บบอกใกล้ปีกมากันนะไก่แซ่บมัน ไม่ใช่ปีกกินไม่ได้ ถ้าว่าไม่ใกล้ไม่กล้าไปเที่ยว
โดตังข้าวตามแก่ตับใจด้วยว่าตาม กับโคทุกการที่ละจิตเอกนิมิตที่จิตใจด้วยว่าตัดปลานะครับ โคที่ต้องออนเวลา รวมแล้วนำโคลงสู่สนามเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่เจมส์ สวัสดีค่ะ มาใกล้ในวัยก็ แต่ว่าอย่างจะล่องเร็วว่านานเลยว่า เป็นใจเสือก็